วันนี้เรามารู้จักอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าเป็นรูปแบบการสอนเลยนะคะเป็น teaching model เลยนะคะ 5E นั่นเองนะคะซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยเราจะพบว่าวิธีสอนเนี่ยมีความเป็นมานิดนึงก็คือต้องเป็นเรียกว่าเป็น step มี step ของการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองนะคะซึ่งเขาจะตั้งต้นจากการ engagement นะคะก็คือการกระตุ้นความสนใจยังไงแล้วก็มาต่อด้วยเรื่องของการสำรวจค้นหาข้อมูลนะคะซึ่งในขั้นนี้เราก็จะเริ่มมองเห็นความเป็น active learning เข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็มี
ชัดเจนมากครับครับ
เรื่องของการเรียกว่าการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองด้วยในขั้นตอนตรงนี้เราประเมินอะไรได้บ้างหรือยังคะ
อืม อืม จริงๆแล้วขั้นสำรวจใช่ไหมครับอาจารย์ครับขั้นสำรวจเนี่ยเราเริ่มประเมินได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะประเมินนะครับหรือเราจะดูกระบวนการเนี่ยนะครับก็ต้อง ยังไงต้องคำนึงถึงวิธีการสอนวิธีการกำหนด ประเด็นนะตั้งแต่กระตุ้นมาเลยนะครับก็อยากจะบอกคุณครูว่าถ้าคุณครูกระตุ้นได้ดีเนี่ยนะครับเวลาประเมินคุณครูประเมินง่ายเด็กนักเรียนเวลาสำแดงพฤติกรรมมาเพื่อที่ให้คุณครูประเมินเนี่ยนะครับจะชัดเจนมากนะครับสำหรับการประเมินในเรื่องของการสำรวจค้นคว้าเนี่ยคุณครูอาจจะดูกระบวนการทำงานโดยดูวิธีการอาจจะใช้แบบสังเกตนะครับถ้าละเอียดหน่อยอาจจะใช้ rubric score หรือไม่ก็ checklist ก็สะดวกดีเหมือนกันครับ
อีกขั้นหนึ่งก็คือเมื่อสำรวจไปแล้วเนาะเขาก็ต้องมีการรวบรวมแล้วก็สรุปเป็นองค์ความรู้ของเขาเองนะคะซึ่งเราเรียกขั้นนี้ว่า
ครับ
explain นะคะในขั้นนี้ประเมินยังไง
โอ้อันนี้ง่ายมากครับขั้นอธิบายเนี่ยนะครับก็อยู่ที่นักเรียนครับหรือว่าอยู่ที่การจัดการการสอนของคุณครูแหละครับว่าคุณครูจะให้นักเรียนอธิบายหรือคุณครูจะให้นักเรียนบันทึกผลอธิบายแบบเป็นเรียงความหรืออธิบายแบบ present นะครับได้หมดเลยถ้าเกิดแบบ present ก็ใช้แบบสังเกตนะครับแต่ให้นักเรียนเขียนเนี่ยคุณครูก็อาจจะตรวจจากชิ้นงานตรงนั้นก็ได้ครับ
รูบริกก็ใช้ได้เนาะ
rubric ก็ใช้ได้ครับ
ค่ะ
ในการ present ครับ
ค่ะในขั้นถัดมาเนี่ยมีเรื่องของการ expand เนาะการ expand เนี่ยถือว่าเป็นขั้นสำคัญทีเดียวนะคะเพราะว่า ใน3ขั้นที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะเรียนรู้แล้วเขาได้ concept
ครับ
เนาะได้ concept สำคัญในขั้นถัดมา expand เนี่ยเขาจะนำไปใช้
ครับ
เนาะในการนำไปใช้มันอาจจะถูก lead ด้วยไม่ว่าจะเป็นโจทย์เป็นสถานการณ์บางอย่างก็ได้นะคะซึ่งในลักษณะนี้เราจะเห็นว่าในขั้นตอนนี้มันได้พัฒนาเรื่องของการคิดหลายอย่างเรื่องของทักษะ
อืม ครับ
สื่อสารเรื่องของการเรียกว่าอะไรอ่ะการทำงานกับเพื่อนเนี่ยได้เยอะเนาะเราประเมินยังไง
ครับ ครับ จริงๆแล้วพอมีกิจกรรมเยอะๆนะครับมีพฤติกรรมที่เด็กแสดงเยอะๆออกมาเนี่ยนะครับตอนเลือกของไปประเมินเนี่ยโอ้สนุกมากเลยนะครับอาจจะใช้
ตรงนี้
rubric ก็ได้แบบสังเกตก็ได้นะครับแต่ว่าประเด็นประเมินต้องชัดนะฮะเนื่องจากว่ามีหลายพฤติกรรมที่เกิดขึ้นใน2ขั้นตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอน expand หรือว่า evaluate เนี่ยนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเป็นขั้นตอนการตรวจสอบผลแล้วก็เป็นการวัดผลนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องมือเนี่ยโอ้มีหลากหลายนะครับ
แล้วขั้นสุดท้ายที่จริงอาจารย์ยุทธคมพูดไปแล้วเรื่องของการประเมินเนาะหรือ evaluate เนี่ยซึ่งในส่วนนี้ พูดถึงทั้งสองด้านก็คือของครูและนักเรียน
อืม
ในฐานะนักเรียนเนี่ยเขาก็จะสามารถประเมินเรียกว่างานของตัวเองได้ว่าดีไหมต้องปรับปรุงอะไรไหมนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยครูก็สามารถที่จะใช้ในขั้นตอนนี้ในการประเมิน
ครับ อืม ใช่ครับ
ทั้งหมดของนักเรียนก็ได้เนาะ
ครับ ครับเสริมอาจารย์นิดนึงครับ เวลาที่ให้นักเรียนเนี่ยเขาประเมินชิ้นงานตัวเองหรือว่าคุณครูเป็นคนประเมินเนี่ยบางทีเนี่ยนักเรียนอาจจะเป็นเพื่อนประเมินเพื่อนก็ได้นะครับในกรณีที่ทำงานกลุ่มหรือว่า ได้ดูกระบวนการทำงานนะฮะครับ
ดีค่ะซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วตัวชี้วัดไหนที่เราสามารถใช้ได้บ้างเราอาจจะพูดถึงเรื่องของการอธิบายสาเหตุ
อืม อธิบายครับสืบ
บางอย่างก็ได้เนาะเพราะมัน
ใช่ครับ
ต้องอาศัยการสำรวจมันถึงจะเข้าใจ
ครับ
พวกนี้นะคะ
ครับ
หรือว่าพูดถึงเรื่องของกระบวนการบางอย่างที่เขาอยากจะเรียนรู้เนาะว่าแบบ
อืม ใช่
อะไรมันเกิดขึ้นบ้างเราใช้ขั้น explore เยอะๆเลยในการที่จะเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าองค์ประกอบของ
อืมใช่ครับ ใช่ครับ
active learning มองเห็นอะไรบ้าง
อืม โอ้เห็นที่แน่ๆเลยคือการสืบค้นการค้นคว้านะครับอันนี้ชัดเจนมากครับ
การคิดอีกเนาะ
การคิดต้องใช้อยู่แล้วครับครับ
ค่ะเรื่องของการลงมือทำเนาะต้องลงมือสำรวจค้นคว้าเองต้องคิดเองเนาะแล้วก็แน่นอนถ้าเป็นกลุ่มเป็นเพื่อน
อืม ครับ อืม
เราได้ฝึกเรื่องของ collaborative learning ด้วย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณครูเข้าใจเรื่องของเรียกว่ารูปแบบการสอนรูปแบบหนึ่งนะคะที่จริงๆเรารู้จักกันดีเนาะแล้วก็อาจจะใช้เยอะๆใน
ใช่ อืม
กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะ
ฮิตมากๆครับฮิตมากๆครับ
ฮิตมากๆเนาะนะคะก็หวังว่าเดี๋ยวคุณครูจะได้เลือกใช้วิธีนี้ได้ในบางหน่วยการเรียนรู้นะคะ
ครับ ครับ